เติมเข้าใหม่กันอีกหนึ่งคันค่ะสำหรับใครที่มองหาความคุ้มค่าอยู่บอกเลยห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดนะคะ วันนี้มี Camry เข้าใหม่เป็นตัว สองจุดห้า Hybrid อีกหนึ่งคันนะคะ ทั้งไมล์น้อยทั้งราคาดี รถสวยประวัติศูนย์ด้วยนะ คันนี้บอกเลยว่าสายรัก Camry นะคะ ต้องห้ามพลาด ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หมื่นสี่พัน เท่านั้น รายละเอียดตัวรถรอบคัน แล้วก็ภายในภายนอกเนี่ยมิกกี้มีมาให้ในคลิปเต็มแล้วนะคะ ท่านใดสนใจไปดูต่อให้จบได้เลยดูแล้วจะรักคันนี้แน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ คุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ กลับมาอยู่ด้วยกันกับมิกกี้เพชรยนต์อีกแล้วเนาะ วันนี้ก็เอารถเข้าใหม่มาอัปเดตกันอีกแล้วค่ะ พี่ๆ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาเนี่ย มาชมกันได้เลยนะ คลิปนี้มีความยาวไม่เยอะ แต่จะพาดูให้ครบรอบคัน และรายละเอียดนะคะ ตัวรถให้ครบถ้วนเนาะสำหรับใครที่มองหาอยู่นะคะ รถหรู D segment รถเก๋งขนาดใหญ่นะที่ได้ทั้งเรื่องช่วงล่างนุ่ม อำนวยความสะดวกมาครบเนี่ย คันนี้คุณพี่โดนใจแน่นอนค่ะสำหรับ Camry สองจุดห้า Hybrid นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด ค่ะ ราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท จากป้ายแดงขายอยู่ล้านเจ็ดนะพี่ๆ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท และเป็นรถที่ไมล์หลักหมื่นด้วยนะคะ สภาพรถสวยมาก เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ เริ่มจากตัวด้านหน้านะพี่ๆ ต้องบอกเลยว่าเป็นรถเข้าใหม่จริงๆ แค่ล้างเอาฝุ่นออกนะคะ แล้วก็มาถ่ายรูปรถเนี่ยเป็นรถเข้าใหม่ตอนที่ยังไม่ได้ปรับสภาพเท่านั้น บอกเลยว่าสีคันนี้สวยรอบคันจริงๆ กระจังหน้าของเขาเนี่ยไม่มีรอยหินดีดสะเก็ดหินหรือรอยขีดข่วนกับฟุตบาทเลยนะ ไฟหน้าของเขาได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนค่ะ ตัวนี้เป็นไฟปรับสูงต่ำให้อัตโนมัติเนาะ ไฟ แอล อี ดี มาให้ทั้งตัวไฟ Daytime แล้วก็ไฟเลี้ยวแบบ Sequential นะคะพี่ๆ ตัวนี้บอกเลยว่าสวยมากๆ แล้วรถเข้าศูนย์ตลอดการใช้งานเลยนะคะ มีประวัติศูนย์ให้ดูด้วย แล้วก็แท็กป้ายการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแต่ละรอบเนี่ยยังติดอยู่ที่พวงมาลัยอยู่นะ ดูเส้นสารตัวรถไม่มีลักยิ้มแก้มข้างหรือไม่มีสีขูดเลยนะคะ พี่ๆบอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปอ่ะคุ้มแน่นอน คนที่ชอบรถที่ไม่เคยผ่านขั้นกับสีข้อสีมาก่อนนะคะ ต้องถูกใจคันนี้แน่นอนค่ะ มาดูล้อแม็กของเขากันบ้างนะพี่ๆล้อแม็กของเขาเนี่ยได้เป็นล้ออลลอย ห้า รูขนาดขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ แล้วก็รัดมาด้วยยาง Bridgestone Series Ecopia ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วย ตัวนี้เนี่ยดอกยางยังเหลือลึกลึกมากๆเลยนะร่องยางยังเหลือลึกมาก เพราะว่ารถใช้งานน้อยจริงๆ หลักหมื่นเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวมิกกี้พาไปดูเนาะตอนนี้พาดูรอบคันนะคะและรายละเอียดตัวรถก่อนอย่างพวกโช้คอะไรอย่างเงี้ยตัวซับโช้คเบ้าโช้คไม่มีแตกไม่มีหักเลยค่ะ test drive มาเรียบร้อยแล้วนะ ช่วงล่างเขาเป็นระบบ ที เอ็น จี เอ เนาะพี่ๆแล้วก็มีดิสเบรกให้สี่ล้อ ดิสเบรกคู่หน้ามีคลิประบายความร้อนให้นะพี่ๆแล้วก็ไม่มีปีกนกหักนะคะ หรือว่า ไม่มีช่วงล่างที่มันต้องสึกหรอเลย เพราะว่าเขา maintenance ตลอดการใช้งานจากศูนย์เนาะเนี่ยเส้นสันตัวรถด้านข้างนะคะ รอยลักยิ้มไม่มีเลยสักบานเลยสำหรับประตูนะ แล้วก็กระจกเขาเนี่ย part เดิมรอบคันนะคะ ไม่เคยมีการเคลมกระจกมาก่อนนะ โลโก้อยู่ครบมิกกี้เช็คให้แล้วเนาะดูเลยเส้นสันตัวรถสวยมาก ไฟท้ายเขาได้เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้โลโก้โครเมียมอะไรอย่างเงี้ยอยู่ครบไม่มีสีหลุดลอกล่อนเลยนะ แล้วก็ช่วงท้ายของเขานะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ สี่ จุดเนาะด้านหน้า สอง จุดนะคะ แล้วก็มีกล้องถอยให้ด้วย ช่วงล่างก็สภาพดีมากคุณพี่นุ่มหนึบเลย ตัว สองจุดห้า ใครที่เป็นสายเล่นรถยุโรปนะคะ แล้วอยากได้maintenance ถูก ได้ราคาดีนะพี่ๆ คันนี้สูสีใกล้เคียงเลย แล้วมาดูกันค่ะ ด้านในเนี่ยเขากริบมากๆเลยนะ ตรงนี้ไม่มีรอยขีดข่วนเลยค่ะพี่ๆ แล้วก็พวกชุดยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงมิกกี้เช็คให้ก่อนเขาไปล้างแล้วนะพี่ๆ อยู่ครบเลยชุดเครื่องมือแม่แรงหรือแม้แต่ตัวล้อยางอะไหล่เนี่ยเขาได้เป็นแบบ full size และที่สำคัญนะคะ ตัวยางยังไม่เคยลงถนนเลย ยังไม่เคยได้ผ่านการใช้งานนะพี่ๆดูจากเส้นตัวสีของเขานะคะ ช่วงล่างก็เม็ดอาร์คอยู่ครบซีลทางมะพร้าวเนี่ยเรียงตัวสวยมากๆ สีเดิมซีลเดิมโรงงานเลยค่ะ ไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำมาก่อนอย่างแน่นอน หรือแม้กระทั่งน้ำท่วมนะ อันนี้คือเรามีการรับประกันให้ว่ารถทุกคันคัดเกรด A มาอย่างแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมา พี่ๆอุ่นใจได้เลยนะ ตัวฝาท้ายเนี่ยของเขาก็จะเป็นไฟเดิมเลยพี่ๆ มาดูมาเช็คโลโก้กันไทยโคอิโตะอยู่ แน่นอนค่ะอะไหล่เดิมป้ายแดงนะ ไม่เคยมีการเปลี่ยนไฟ ไม่เคยมีไฟท้ายแตก ไม่เคยเคลมมาก่อนนะพี่ๆ ตัวนี้หัวน็อตเนี่ยก็ยังไม่มีการถอดการขันการไขเลย ใครที่ชอบรถที่สเปคเทียบเท่ากับพวกรถป้ายแดงนะ หรืออยากได้รถที่มันกริบสุดๆเนี่ย คันนี้นะคะ ตอบโจทย์แน่นอนพี่ๆฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนอยู่ หมื่นสี่พัน บาทเท่านั้น ใครฟรีดาวน์ได้บ้างนะคะ ใน rate ผ่อนนี้ก็รายได้ สามหมื่นห้าพัน ขึ้นไปพี่ๆฟรีดาวน์ได้เลย ไม่ต้องใช้คนค้ำเพิ่มนะ เครดิตดีมี rate ดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะ ถูกสุดเนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า เลยนะคะ สองจุดสี่เก้า ก็มีลองมาเช็คเครดิต ลองโทรคุยกันได้เบอร์ด้านล่างนะพี่ๆ เบอร์ของมิกกี้เองนะคะ โทรมาติดต่อได้ตลอดเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะสำหรับใครที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะ เรามาดูรายละเอียดตัวรถกันต่อค่ะพี่ๆค่ะภายในห้องโดยสารเนี่ยสำหรับตัว สองจุดห้า Hybrid ได้เป็นเบาะคุมโทนสีดำซึ่งออกแบบได้ประณีตนะคะ แล้วก็ดีไซน์ modern ใช้วัสดุอย่างดีเลย ตัวนี้ได้เป็นวัสดุหนังเกรดแบบว่าพรีเมียมเลยนะคะ ยืดหยุ่นได้สูงแล้วพี่ๆดูร่องรอยการใช้งานตัวเบาะเนี่ยแทบจะไม่มีรอยย่นเลยนะคะ ด้านหลังเนี่ยเขามีแอร์หลังให้ สอง ช่องนะพี่ๆ แล้วก็ช่อง ยู เอส บี เนี่ยให้อีก สอง ตำแหน่งด้วยกันนะคะ ใครที่ชอบรถที่ออปชั่นมันครบ อำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ทางไกลได้สะดวกสบาย ทุกที่นั่ง Camry ตอบโจทย์มากๆเนาะพี่ๆ โครงสร้างเสาตัว A ตัว B อะไรเงี้ย ลองให้พี่ๆดูเสาตัว B กันสักนิดหนึ่งนะคะ ยังไม่มีรอยถอดรอยขันน็อตเลย สภาพสวยมาก คันนี้ต้องบอกเลยว่า ขออนุญาตใช้คำว่าโคตรสวยนะคะ สวยจริงๆ สครับเพจยังไม่มีการแกะเลยนะพี่ๆ เป็นรถใช้ในหน่วยงานก็จริง แต่ใช้งานมันน้อยนะคะ แล้วก็นั่นแหละประวัติศูนย์แน่นอนคันนี้แท็กป้ายการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องยังมีอยู่ เดี๋ยวมิกกี้พาไปชม แผงประตูด้านข้างเขาก็ดูไม่มีรอยขีดข่วนเลย เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกบานค่ะพี่ๆ ไม่มีการเคลมมาก่อนอย่างแน่นอนนะ ใครสนใจนะคะ รถสภาพเยี่ยมรถเกรด A แบบนี้ เพชรยนต์มีเสิร์ฟให้เยอะมากๆเลยในส่วนของตัวที่เป็น Camry แล้วก็ Accord นะคะ ในรถ D segment เนาะ ถ้าสนใจ Camry มือ สอง หรือ Honda Accord มือ สอง นะคะ ติดต่อมิกกี้ได้เลยนะพี่ๆ เรื่องการใช้งานแล้วก็รายละเอียดตัวรถนะคะ พี่ๆ ได้ครบถ้วนแน่นอน มา มาดูกันต่อค่ะ ด้านในฝั่งคนขับกันบ้างนะพี่ๆ สภาพก็คือมีรอยการใช้งานนะคะ รอยย่นอะไรอย่างเงี้ยเล็กน้อยนะ แล้วก็ดูคอนโซลด้านหน้า พวงมาลัยไม่มีรอยหลุดลอกล่อนเลยค่ะพี่ๆจ๋า ออปชันฟังก์ชันเขาก็มาครบ แล้วรถเนี่ยเป็นรถปีไม่ลึกมาก คนอาจจะมองว่าปี สองพันสิบแปด ในตัวไฮบริดมันเก่าเกินไปหรือเปล่า อันนี้เป็นรถจดปลายปีนะคะ พี่ๆจดใช้งานครั้งแรก เดือนธันวา มันจะเป็นปี สองพันสิบเก้า อยู่แล้วแหละ การรับประกันของตัวศูนย์เองก็ยังมีเหลืออยู่นะคะ อันนี้คือพี่เข้าศูนย์ได้ปกติเลยนะเนี่ย ออปชันครบมากนะ พวงมาลัย หรือว่าตัวหัวเกียร์อะไรอย่างเงี้ยไม่มีรอยหลุดลอกล่อนเลยนะคะ แล้วดูมาดูสภาพเบาะก่อนที่มิกกี้จะลองเข้าไปนั่งใช้งานจริงให้พี่ๆชมกันเนาะ ตัวเบาะนะคะเขาเป็นทรง bucket seat เนี่ยยืดหยุ่นได้สูง หัวหมอนรองได้พอดีเลยนะ โอบกระชับได้หลายสรีระนะคะ แล้วก็รอยย่นการใช้งานเนี่ยมีเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนฝั่งข้างคนขับเนี่ยแทบจะไม่มีรอยการนั่งเลยนะ สภาพสวยมากคันนี้ไมล์หลักหมื่น เดี๋ยวพี่ๆจะได้ชมแล้วแหละว่ามันไมล์หลักหมื่นเท่าไหร่นะคะ มาดูกันมาดูกันค่ะ ขออนุญาตเข้าไปนั่งเหมือนเป็นคนขับนะคะ จำลองให้ดูเนี่ย ตอนนี้ก็คนรีวิวก็ร่างท้วมนิดนึง แต่ว่านั่งสบายนะคะพี่ๆ แล้วเบาะของเขาเนี่ยได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าได้แปดทิศทางเลยสำหรับเบาะคู่หน้าและของคนขับมีตัวลมด้านหลังด้วยนะพี่ๆ เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้สบายเลย แล้วก็ตัวปุ่ม push start ของเขานะคะ จะอยู่ทางด้านขวามือของตัวพวงมาลัย เหยียบแป้นเบรกแล้วก็กด start ไปพร้อมกันเลย นี่สตาร์ทเครื่องติดแล้วนะ อันนี้ก็คือเขาเริ่มต้นการใช้งานด้วยระบบไฟฟ้านะคะพี่ๆ ดูหน้าจอของเขาแสดงผลแบบดิจิตอลเลย แล้วก็อย่างที่แจ้งไปพี่ๆ นี่เลยแท็กป้ายการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ อยู่ครบทุกรอบเลยจากศูนย์โดยตรง เพราะฉะนั้นไม่ใช่รถที่กอไมล์มาอย่างแน่นอนนะคะ เพราะเข้าศูนย์ตรงทุกรอบเนี่ย รอบล่าสุดไมล์เจ็ดหมื่นสามพันตอนนี้เขาต้องไปอีกหมื่นโลนะพี่ๆ ไมล์เจ็ดหมื่นเจ็ดพันโลเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ใครที่ถูกใจสายไมล์น้อยรถกิ๊บๆนะคะ เทียบเท่าป้ายแดง คันนี้จัดเลยพี่ๆ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เรท หมื่นสี่พัน ไม่ค่า หมื่นห้าพัน นะสำหรับ แปดสิบสี่ งวดนะคะ ใครสนใจ จัดได้เลยจากเครดิตดีมาเอาไปเลยค่ะ พี่ๆรับรถกลับได้ภายในวันใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้มีอยู่จริงจ้ะมามาดูการฟังก์ชันการใช้งานนะคะ พี่ๆด้านในอ่ะเดี๋ยวพี่ตากล้องจะถ่ายให้เห็นชัดเนาะดูตรงพวงมาลัยก่อนแล้วกันค่ะพี่ๆพวงมาลัยของเขาเนี่ยเป็นแบบกระชับมือนะคะ ใช้วัสดุหนังเกรดพรีเมียมไม่หลุดลอกล่อนง่ายนะ แล้วก็ปุ่ม multifunction ของเขาทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นสั่งการด้วยเสียงรับสายโทรวางนะคะ แล้วก็ตัวปุ่มมัลติมีเดียแล้วก็ control ตรงหน้าจอตรงนี้เนาะดูเนี่ยแบตเตอรี่เขานะคะจอแสดงผลขึ้นให้หมดเลย ระบบความปลอดภัยเดี๋ยวมีอะไรบ้างมิกกี้มาชมให้มาให้พี่ๆชมกันเนาะตัวนี้นะคะดูนี่เลย ตัวแรงดันลมยางได้นะ ทั้งสี่ล้อการใช้งานและรวมถึงยางอะไหล่ด้วยนะคะ พี่ๆจ๋านี่ตัวรถเรื่องความปลอดภัยเขาบอกหมดประตูอันไหนยังไม่ปิดนะคะเขาจะขึ้นแจ้งเตือนให้เลยเนี่ย แล้วก็ดูระบบต่างๆนะ Parking Sensor มีให้นะคะ Blind Spot Monitor มีให้นี่เลยอ่ะดูอย่างนี้น่าจะชัดกว่านะคะ อันนี้ก็คือเป็น Blind Spot Monitor เตือนจุดอับสายตานะ อาร์ ซี ที เอ เวลาเข้าเกียร์ R ถอยหลังนะคะเขาก็จะมีเซ็นเซอร์ร้องเตือนให้เป็นตัวเรดาร์เนาะอ่ะมาแล้วก็นี่ Parking Sensor มีม่านไฟฟ้าจะย้ายมาอยู่ตรงนี้ละ แล้วก็ระบบการใช้งานต่างๆ ออปชันครบเยอะมากๆเลยพี่ ไมล์เจ็ดหมื่นถามว่าคุ้มไหมคุ้มมากสำหรับคนที่หารถที่ใช้งานชอบไมล์น้อยๆ มากๆเลย แล้วสภาพกริบอันนี้คือบอกเลยว่ายังไม่ได้ปัดกวาดเช็ดถูนะคะ ข้างในเนี่ยกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติให้ แล้วก็ตัวหน้าจอตรงกลางจอแสดงผลเนี่ยก็มีบอกทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะใช้งานระบบต่างๆนะคะเขาออปชันมาเยอะเชื่อมต่อบลูทูธได้ไวมากๆด้วยนะสายคลาสสิกนะคะ เล่น ซี ดี ยังมีอยู่นะพี่ๆ แล้วก็เครื่องเสียงเขาดีมาก ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวท็อป เจ บี แอล ก็ได้เครื่องเสียงที่ดีในระดับหนึ่งละ ส่วนแอร์นะคะ แอร์ของเขาได้เป็นแยกปรับซ้ายขวา Dual Zone แล้วก็ปรับให้ออโต้ด้วยนะ มีระบบกรองแอร์ nanoe ด้วย เหมาะมากๆเลยสำหรับช่วงนี้ที่อากาศไม่ค่อยจะเป็นมิตรต่อช่องลมหายใจของเราเท่าไหร่เนาะ มีกรองแอร์ nanoe นะคะ ให้ด้วยนะพี่ๆ wireless charge เขาก็มีให้นี่เลยเลื่อนเก็บเข้าออกได้นะตัว wireless charge ช่องจ่ายไฟมีครบและหัวเกียร์เนี่ยไม่มีหลุดลอกล่อนนะคะ เกียร์ของเขาได้เป็นเกียร์ อี ซี วี ที นะคะ แปด speed พี่ๆ มากับโหมดการขับขี่ได้ถึง สาม โหมด รวมถึง อี วี โหมดด้วยนะ auto brake hold เบรกมือไฟฟ้ามีให้ครบนะคะ แล้วก็เอกสารตัวรถเนี่ยมีอยู่ครบพี่ๆ คันนี้นะคะที่มาที่ไปเช็คได้เลย อันนี้เอกสารเราจะไม่ได้ให้ดูผ่านคลิปเนาะแต่ว่าทักมาขอส่วนตัวได้นะคะพี่ๆ แล้วก็กุญแจ กุญแจเขานะคะมีให้ สอง ชุดนะ ครบเลยแอร์แบ็กรอบคัน เจ็ด ใบนะ แล้วกระจกด้านหน้าก็คือติดฟิล์มลามิน่ามาให้อย่างดีแล้วแหละ ดูด้านบนนะคะพี่ๆซันรูฟของเขาเปิดปิดอันนี้เปิดปิดแบบอัตโนมือเนาะ ส่วนด้านบนเนี่ยเขาเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ ซีลยางตัวด้านบนใครที่กังวลเรื่องซันรูฟอันนี้ก็คือมัน maintenance ศูนย์อยู่แล้วแหละ มันไม่มีแบบรั่วซึมง่ายนะคะ เขาคิดเขาพัฒนามาดีแล้วแหละ ว่ามีซันรูฟแล้วต้องใส่ใจเรื่องอะไรบ้างเนาะใครที่ชอบนะคะ ก็รุ่นนี้เดี๋ยวนี้สมัยนี้ถ้ามีตัวท็อปนี่ก็คือโอเคเลยสายแบบ ชอบนั่งกว้างๆ แล้วอยากได้ความโปร่งความโล่งความสบายเนาะจัดได้เลยพี่ๆเนี่ย ตอนนี้นะคะเราไปดูด้านหน้าห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าว่าสภาพหน้าห้องเครื่องเนี่ยสมเหตุสมผลหรือเปล่ากับรถที่วิ่งใช้งานมาเพียง เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นนะพี่ๆมาดูกันค่ะมาดูกัน ตอนนี้ก็คือเครื่องยนต์ทำงานแล้วนะสตาร์ทรถอยู่นะคะ จะให้ดูกันเลยมาให้ชมกันว่าเขาทำงานแล้วก็จะมีเครื่องสั่นเครื่องหลวมไหมนะนี่เลยเนี่ยฝุ่นยังเกาะฝุ่นยังจับอยู่นะคะพี่ๆอันนี้ก็คือยังไม่ได้ล้างห้องเครื่อง ยังไม่ได้เก็บงานฝุ่นเลย ถ่ายแรกรับตอนเข้าใหม่เลยนะ จะสังเกตได้ว่าพวกโครงสร้างเนี่ยจุด mark คิว ซี แต้มสียังมีอยู่ แล้วตอนนี้เครื่องยนต์เขาทำงานนะคะ ปั่นแบตเตอรี่เข้าตัวระบบไฟฟ้าของเขานั่นเอง ตัวเม็ดอาร์คจากเบ้าโช้คซ้ายขวาเนี่ยมีให้ครบเลยนะพี่ๆเรียงตัวสวยแบบนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยหัวน็อตยังไม่มีรอยขันรอยไขด้านในนี่ตัว R ตัว R ตัว L นะเม็ดอาร์คตรงนี้อยู่ครบตามซอกตามหลืบไม่มีสีกระเด็นแน่นอน เพราะว่าสีเดิมยังไม่เคยเคลมนะคะ สวยมากแผ่นกันความร้อนก็สภาพดีเลย แล้วก็สติกเกอร์ ห้า จุด หรือว่าเม็ดอาร์คตรงฝากระโปรงเนี่ยก็ยังอยู่ครบเนาะฟรีดาวน์พี่ๆผ่อนแค่ หมื่นสี่พัน กลางๆ ถามว่าคุ้มไหมนะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆ ใครที่ซีเรียสเรื่องตัวรถนะคะ อยากได้กริปมากๆเนี่ย ก็บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์ตรงใจแน่นอนค่ะ คุ้มมากๆเลยนะ ป้ายแดงเขาอะผ่อนอยู่ สองหมื่น กว่าเลย ใน rate ที่ต้องวางดาวด้วย อันนี้คือพี่ฟรีดาวได้เลยพี่ผ่อนถูกลงไปเป็นหมื่นเลยนะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะพี่ๆออกได้ทุกอาชีพเลย ถ้ามีเอกสารแสดงรายได้ที่มาที่ไปได้นะ ทั้งอาชีพ ธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือว่าพนักงานบริษัทเนี่ยออกได้เลย นี่ อันนี้ก็คือเดินเครื่องนิ่งมาก ไม่มีแบบเครื่องสั่นเครื่องหลวมนะ แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันของเขานะคะ อยู่ที่ได้ถึง ยี่สิบสอง โลลิตรเลยนะสำหรับ Toyota Camry นะคะ และก็การรับประกันจากตัวศูนย์เองเนี่ย เรื่องระบบแบตเตอรี่ไฮบริดของเขานะคะ ก็รับประกันถึงปี สองพันยี่สิบแปด เลยเนาะ ถึงเดือนธันวาปี สองพันยี่สิบแปด เลยนะคะ ตอนนั้นก็เผื่อใครหาเป็น second hand หรือว่าจะเปลี่ยนรถเนี่ยในปีนั้นนะคะ ก็ราคาไม่ตกแน่นอนสำหรับแบรนด์ Toyota เนาะ ใครหารถที่ทั้งประหยัดน้ำมัน ได้เรื่องความปลอดภัย ขับสนุกนะคะ แล้วก็ maintenance ถูก อันนี้คือข้อดีของเขาเลย ต้องจัดคันนี้เลยค่ะพี่ๆ เบอร์ด้านล่างโทรมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ติดต่อมิกกี้โดยตรงได้เลย จะเข้ามาดูรถก็ได้นัดหมายล่วงหน้านะคะ เผื่อใครอยากทดลองขับเนาะ ครั้งหน้าจะเอาคันไหนมาฝากอีกนะคะ ฝากพี่ๆ กดติดตามไว้ได้เลยนะ มีรถสวยๆ มาอัปเดตให้เรื่อยๆค่ะ ครั้งหน้าเจอกันใหม่นะคะ วันนี้มิกกี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย